ช่วงนี้คุณผู้ชมคะอากาศก็เริ่มเย็นแล้วค่ะเรื่องของช่วงท่องเที่ยวนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเหมาะแต่ว่าวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะหลายคนคงรู้จักสับปะรดภูแลในจังหวัดเชียงรายเป็นสับปะรดขึ้นชื่อแต่โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเกษตรกรส่งออกไปจีนไม่ได้ค่ะจนต้องหันหาช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ด้วยการใช้การแปรรูปสินค้าเพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ พื้นที่ที่มองเห็นกันสุดทุกลูกหูลูกตานี้เป็นไร่สับปะรดนางแลและภูแลเกือบสามร้อยไร่นะคะของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะส่งผลให้ผลผลิตนะคะที่ออกสดนั้นจำหน่ายได้น้อยลงค่ะเพราะว่ามีการปิดด่านทำให้ผลผลิตนั้นเสียหายค่อนข้างมากค่ะ
การนำตัววัตถุดิบคือสับปะรดภูแลนนางแลเนี่ยเอามาแปรรูปครับก็คือเริ่มตั้งแต่ตัวผลสดที่ที่ได้มา post harvest เสร็จแล้ว มีวิธีการทรีทเมนต์อย่างไรให้ให้ตัวสับปะรดมันอยู่ได้นานครับแล้วก็รวมไปถึงการบรรจุภัณฑ์ต่างๆครับก็ตัวนี้ก็เป็นการพัฒนานะครับจนสามารถนำสินค้าส่งออกได้แล้วก็อีก step หนึ่งก็คือในเรื่องของการนำ ตัวที่มันอาจจะไม่ได้ขนาดหรือว่า ต่างๆที่เราไม่สามารถขายเป็นผลสดได้ครับอันนี้ก็คือนำมาแปรรูป
เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่น่ารับประทานไหมคะอย่างที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยนักศึกษาและบัณฑิตจบใหม่ตกงานช่วงโควิด สิบเก้า ถูกว่าจ้างผ่านโครงการ ยู ทู ที ร่วมกับชุมชนได้ทำโครงการแปรรูปสับปะรดนางแลในรูปแบบแยมสับปะรดแล้วก็ซอสสับปะรดที่นำไปราดบนข้าวแตนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นละค่ะส่วนหนึ่งก็นำไปทำเป็นผงหมักเนื้อนุ่มเพราะเป็นที่รู้จักกันว่าสับปะรดนั้นจะมีสารสำคัญที่ช่วยย่อยเนื้อสัตว์ได้ค่ะ
สามารถสู่ทางไกลได้ประมาณนี้ แรงบันดาลใจเหรอคะ ด้วยความที่หนูเกิดที่นี่หนูเห็นที่นี่ ก็คือหนูเห็น อยากทำเพื่อแบบเพิ่มมูลค่าให้มันค่ะ เพราะว่าจากที่สับปะรดเวลามันสุกมากๆ ราคามันจะตก ราคาแบบบางครั้งก็โลละหนึ่งบาทก็ยังมีนะคะ เราก็อยากจะช่วยชุมชนในตรงนี้ให้แบบเราสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าให้กับมันได้ค่ะ อย่างข้าวแตนซอสสับปะรดซอสแล้วก็เอาเคี่ยวซอสแล้วก็ มาเป็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็แยม อย่างผงหมักหมูเมื่อกี้เราจะใช้ เออใช้แกนเปลือกแล้วก็จุกสับปะรดค่ะ
และด้วยการเปิดประเทศให้กลับมาท่องเที่ยวได้อีกครั้งนะคะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการ ยู ทู ที หรือโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศนะคะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเขาก็ได้เอาโครงการนี้มาใช้ค่ะแล้วก็ผู้ที่ถูกว่าจ้าง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คนเก็บข้อมูลชุมชนในพื้นที่ หก อำเภอของจังหวัดเชียงรายก็พบว่าร้อยละหกสิบต้องการพัฒนาอาชีพและสร้างอาชีพใหม่ให้สอดคล้องกับการท่องเที่ยววิถีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นทำให้มีการยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรรองรับนะคะอย่างเช่นการยกระดับผ้าทอไทยลื้อที่ตำบลศรีดอนชัยและการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทางการเกษตรในตำบลนางแลอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นไปได้ไหมที่ว่าเทศบาลนครเชียงรายจะ เอาผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก ยู ทู ที เนี่ยไปนำเสนอแล้วก็ขายด้วยนะครับ เป็นมหกรรมการ การซื้อสินค้า รูปแบบใหม่ที่มหาวิทยาลัยนักศึกษาแล้วก็ชาวบ้านร่วมกันผลิตขึ้นมาก็ คงจะดี
เรียกได้ว่าการว่าจ้างนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่แล้วก็ผู้ตกงานโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนอกเหนือจะเป็นการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่และสิ่งแวดล้อมยังสามารถสร้างอาชีพนะคะที่สำคัญยังส่งเสริมการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรในแต่ละท้องถิ่นไม่เพียงให้อยู่รอดในช่วงโควิด สิบเก้า อย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมแต่ยังเป็นการรองรับการท่องเที่ยววิถีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลนั้นประกาศเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะเราเห็นโอกาสในช่วงเวลานี้เนี่ยเกษตรกรหลายส่วนนะคะถ้ามีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์พร้อมด้วยส่งเสริมลูกหลานให้ตนเองเนี่ยเข้ามาทำผลิตภัณฑ์แล้วก็แปรรูปส่งขายออนไลน์ในรูปแบบต่างๆจุดนี้แหละค่ะจะเป็นการฟื้นฟูประเทศได้อีกด้วย
ค่ะ